เคลือบเสร็จเรียบร้อยครับเก็บงานนะครับพร้อมส่ง สวยใสวิบวับ วันนี้พามาชมคันหนึ่งนะฮะ Benz E สามห้าศูนย์ E นะฮะ เซรามิกจัดเต็มนะครับ อันนี้ปรับสภาพผิวให้ก่อนนะ สีดำ จัดให้สวยๆครับขอเวลานิดนึงฮะ นี่ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับผิวนะฮะ รอยคราบด่างเยอะ มันดำอ่ะ เดี๋ยวเราปรับผิว ขัดลบรอยให้ก่อนนะ รอยขีดมีบ้าง ผิวไม่ค่อยสวยไม่ใส ให้สวยๆครับผม สีให้ล้อก่อนนะล้อแม็กมีคราบที่เบรกคราบ สีน้องหมานะฮะเยอะอยู่ฮะ เดี๋ยวขัดผิวให้สวยๆก่อนเคลือบเบ้ามือนะครับรอยเล็บ ให้ทุกจุด ทุกซอกทุกมุม ปรับสภาพผิวปรับผิวส้มเสร็จนะฮะเอารถไปล้างทำความสะอาดให้สวยก่อนนะฮะแล้วก็มาเคลือบกันนะครับ อันนี้เคลือบเกรดพรีเมียมนะฮะ ห้าถึงหก layer ดูแลกันยาวๆชนหน้าไฟหน้ากระจังหน้านะฮะชุดแต่งเคลือบให้หมดนะฮะ เคลือบให้ทั้งคันนะ ล้อแม็กนะฮะเคลือบให้ทุกล้อนะฮะ ทุกก้านทุกซอกทุกมุมนะ ขอบประตูนะฮะทุกซอกทุกมุมนะฮะ ใต้เครื่องนี้เราก็เคลือบให้นะฮะ เคลือบให้สวยๆเลย ก่อนเคลือบเราขัดลบรอยให้ก่อนนะขัดลบรอยปรับสภาพผิวให้ก่อน จากเราลง layer ที่สองที่สามเสร็จก็มาทาทับอีก สอง layer นะฮะเพิ่มความแข็งความหนาให้อีกนะ กันชนหน้าไฟหน้ากระจังหน้านะฮะชุดแต่งสเกิร์ตเคลือบให้หมดครับ ตอนนี้ก็เคลือบเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาอบให้แห้งนะ เราอบให้ทั้งคันนะฮะ ไม่มีการขยับรถ รับรองน้ำยาแห้งติดสีนานๆแน่นอน น้ำยาเริ่มแห้งชิดตัว สีผิวก็จะเริ่ม ดูอิ่มดูแวววาวขึ้นมาเลยนะ ล้อแม็กนะฮะ ของเราไม่มีการขยับรถนะ ทุกชิ้นส่วนโดนอบให้แห้งหมดเคลือบเสร็จเรียบร้อยครับเก็บงานนะครับพร้อมส่ง สวยใสวิบวับ แผลให้ดูใกล้ๆนะฮะ ดูความใส ไฟหน้าเราก็เคลือบให้นะฮะเคลือบให้สวยๆเลยติดฟิล์มให้ด้วยฮะ น้ำยาแห้งแล้วก็สวยเลยฮะพร้อมส่งครับผม เป็นกระจกเงาวิบวับ ล้อแม็กฮะ ปรับผิวให้ก่อนนะฮะก่อนเคลือบ ท้องแม็กนี่ก็เคลือบให้ด้วยนะ ครับท้องเครื่องนะฮะเคลือบให้ทุกจุดนะครับ พลาสติกก็มีน้ำยาเคลือบให้นะไม่ใช่แว็กซี่นะฮะฝุ่นไม่จับนะฮะ สีใต้ฝานี่เงาเหมือนสีตัวรถข้างนอกเลยชิบวิบวับนะ เราปรับผิวให้ก่อนนะฮะก่อนที่จะเคลือบ สวยเงาวิบวับ ก็ออกมาเก็บงานนอกห้องนะฮะ ดูผิวข้างนอก ก็ส่งลูกค้านะครับ งานพร้อมส่งนะฮะ เก็บรายละเอียดเก็บ งานข้างนอกห้องนะ ช่ำๆดูความใสความเงา นอกห้องนะฮะไม่มีไฟแสงสักแสงนะฮะ ดูภาพจริงนะฮะ เงาช่ำๆครับ มารับแล้วครับ จ้าเลยเสร็จเรียบร้อยครับ Benz สองวัน กว่าจะกลับมาสวยได้